พี่ขอบคุณนะ
เงียบทำอะไรกัน คุยอะไรกัน ที่มหาลัยไม่ใช่ตลาด ไม่อยากอยู่มากใช่ไหมออกไป
เฮ้ยเป็นอะไรมากเปล่า
อยากไปตลาดมากใช่ไหม
ตั๊กเขาไม่ได้อยากไปตลาดหรอกค่ะแต่เขาอยากหนีปากตลาดแบบพี่มากกว่า
หยุด
เพื่อนไม่สบายจะพาไปพักไม่ได้หรอคะ
เดี๋ยวพี่พาไปเอง น้องอ่ะกลับเข้าแถวเลย
โหย นี่มันแกล้งกันชัดๆเลยอะ หิวก็หิว มาทำดีเอาหน้า คอยดูนะ ฉันจะต้องเอาคืนให้ได้
แก แกมองอะไรอ่ะ
แกมองรุ่นพี่เขาไม่ละสายตาเลยนะ แกชอบเขาใช่ปะ
เฮ้ย บ้าเหรอ
ทำไมล่ะ พี่เขาออกจะหล่อดูดี น่ารัก perfect แถมเขายังพาฉันไปห้องพยาบาลด้วยนะแก
ไม่จริงอ่ะ ต้องมีแผนแกล้งฉันแน่เลย ต้องแก้เผ็ดเขาให้ได้
นี่น้องๆครับ
ว่าไงคะ
พวกพี่ได้ปรึกษากันแล้วนะ ว่างานเฟชชี่ประจำปีนี้ มีการแสดงรุ่นน้องกับรุ่นพี่ พี่อาจจะเอาน้องเฟรมมาเป็นนางเอกในปีนี้นะครับ โอเคปะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ ตามนี้นะ
จะเป็นฉันไปได้ยังไง ต้องเป็นพี่คนนั้นแน่เลยที่แกล้งฉัน ดี ฉันจะได้มีโอกาสเข้าไปใกล้ชิดและแก้แค้นพี่เขา
ไม่ลบอะไรนี้หรอ
พี่ไอคะ ขอโทษนะคะ
ไม่ลบอะไรนี้หรอ
พี่ไอขอโทษนะคะ
เฮ้ยแก ดูพี่ไอดิเขามองแกไม่หยุดเลยอ่ะเขาต้องชอบแกแน่ๆเลย
บ้าฉันว่าไม่หรอก ที่เขาเดินเต้นขนาดเนี้ย เป็นฝีมือเขาแน่เลย ฉันว่าไม่นะเขาชอบแกอ่ะผู้ชายอ่ะรักนะแต่ไม่แสดงออกกับแก แก แกแกแกเขาออก
พอพอหยุด
เป็นอะไรมากหรือเปล่า ระวังระวังหน่อยนะ
พี่มีเรื่องจะมาบอก การแสดงเฟชชี่ในวันพรุ่งนี้พี่จะเลือกน้องตั๊กเป็นนางเอก พอพอพอลุกไม่ขึ้น งั้นเปลี่ยนเป็นน้องเฟย์เป็นนางเอก ขอเสียงปรบมือหน่อย ส่วนต่อไป พี่จะเลือกพระเอก พระเอกเป็นเจ้าชายจิ้งเหลนขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เรื่องต่อไปครับ พระเอกตัวจริง
วันนี้ เราจะมีการแสดงซึ่งไม่มีบทพูด ไม่มีท้องเรื่อง ไม่มีอะไรเลย แต่มีบทพากย์ซึ่งตัวละครจะไม่รู้เลยว่า จะได้เล่นเป็นตัวอะไรถ้าพร้อมกันแล้ว เรามารับชมละคร กันเลยดีกว่า <laughs> จากที่เจ้าชาย ได้ปราบไส้เดือนยักษ์ได้สำเร็จ เจ้าชาย ได้พาเจ้าหญิงกลับเมือง โทรศัพท์เจ้าชายเข้า พระบิดาเจ้าชายได้โทรมา เฮ้ยไอ้เจ้าลูกกลับวังได้แล้ว ทันใดนั้นเจ้าชายลุกลี้ลุกลนใหญ่ซึ่งที่ยังไม่อยากกลับ
เดี๋ยวก่อน ท่านจะไม่อยู่ที่นี่กับข้าก่อนหรือ อภิเษกสมรสกับเรา และครองเมืองนี้ไปกับเรา นิทานเรื่องไหนๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ
ไม่ได้หรอกเจ้าหญิง ข้าต้องรีบกลับไปทำภารกิจที่เมืองข้า ข้าไปละ
เดี๋ยวก่อน
ข้ามีสิ่งหนึ่งอยากจะทำจากท่าน ข้าขอจูบท่านหน่อยได้ไหม
ว้ายไอ้ชะนี ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่อยากยุ่งกับเธอแล้ว ที่ฉันมาฆ่าไส้เดือนยักษ์เนี่ย ให้เจ้าดีมันต้องไม่ผัวฉันกิน ไปเลยนะ ไปให้ไกลฉันเลยเชื่อ
หลังจากที่เจ้าหญิงได้ฟังอย่างนั้นก็เสียใจ มานั่งพักใจใต้ต้นตะขบใหญ่ แล้วก็พรรณนาออกมาว่า
ชีวิตเราจะหาผู้ชายดีๆไม่ได้เลยเหรอ ข้าไม่ขออะไรมาก ขอแค่ผู้ชายแบบจับกัง กลิ่นเหม็นๆกางเกงขาดขาดแค่นี้ที่ข้าต้องการ
No.
เสียงอะไรอ่ะ
ข้าคือต้นไม้วิเศษ ข้าสามารถบันดาลทุกอย่างที่เจ้าต้องการได้ หลับตาสิสิสิ ลืมตา พี่ชื่อพี่ไอซ์นะครับ พี่แอบชอบน้องเฟรมมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น พี่มีของขวัญมาให้น้องเฟรมด้วย กลิ่นพี่นี่สมคำล่ำลือจริงๆนะครับ อืม พี่เพิ่งอาบน้ำมาเดือนที่แล้วนี่เองนะ พี่มีบางอย่างอยากจะบอกน้องเฟรมด้วย
อะไรเหรอ
กราวอ่ะ แต่ background
ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าอีกแล้วค่ะฉากสองเขาแล้วค่ะ
เฮ้ยเข้ามาอ๋อนี่ต้องเดินเข้ามาให้ใช่ไหม
เขาต้องเดินเข้ามาให้
เขาบอกว่า
ไม่เดินอ่ะ
ไม่เดิน
ฮะ
มันแบบ
ไม่ไม่ไม่อ้วนไม่อ้วน โอเคครับเริ่มครับหนึ่งสอง
มองกล้องมา
ไม่ต้องไม่ต้องมองมองไปทางนู้นครับมอง
อะไรวะ
เขาต้องมองแฟนไม่ใช่หรอ แกแกมองอะไรอ่ะ แกมองรุ่นพี่เขาใช่ปะ เฮ้ยแกชอบใช่ปะเฮ้ยเอาใหม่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 เฮ้ยเอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไอคะขอโทษนะคะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่
เลย
เอาตบจริงเลยแต่แต่แต่แบบไม่ต้องเอาแบบเรื่องที่แบบทะเลาะกับแฟนมาลงเลยนะ เอาแบบธรรมดาพอ
ตอบให้เสียงดังเลยฟังชัด
มันเร็วไปอ่ะฟังช้ากว่านี้หน่อย ตอนเดินทั้งเดินทั้งพูดเลย
เลิกกองยัง
แล้วกองค่ะ เย้โอ้เปียก ฉากท้องฉากท้อง ฉากท้อง อันนี้ฉากท้องค่ะฉากหนึ่งฉากฉาก
แล้วแล้วมีถ่ายวันไหนอีกครับ
พรุ่งนี้ค่ะ พรุ่งนี้ก็จะเป็น บนเวที
ชักจบมา
ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีว่า ที่ไหนว่างมั่ง นายถ้าว่างนะคะ
จริตจะก้านเธอนี่แบบว่า
มาเต็มจ้า
โอ้ยแม่คนนี้
เขาแบบอย่างนี้อยู่อ่ะอย่างนี้พูดอะไรทั้งนั้น
งงแงงงแง
เฮ้ยแก
ต้องพูดไปดิ พูดคุยกันอะไรก็ได้พูดดังๆอ่ะ
พูดเร็วๆเฮ้ยแกได้ยินปะ ได้ยินไหม
เป็นอะไรมากเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เป็นอะไรหรือเปล่า
ส่วนต่อไปพี่จะเลือกพระเอกพระเอกเป็นเจ้าชายเจ้าเหลน หมดแล้ว ตอนนี้ แม่เจ้าได้ป่วยหนัก ที่เขายังไม่วางโทรศัพท์เลย